เอาผมมีเช็คให้เอาบัตรมาแค่บัตรประชาชนเหรอ พี่เช็คให้ ลงมาเนี่ย เจ้าบอบอบอเจ้าผูกเจ้ามียังบัญชีธนาคารมีบัญชีเดียวกันเนาะ
มันก็หลายบัญชี
ตอนนี้ตอนนี้มันผูกมันมีผูกพร้อมเพย์เอาเด้ผูกใส่บัตรเนี่ย
ธนาคารไหน
กะสีกะสีของอันนี้แหละ นาทีผูกแล้วล่ะเนี่ย
สมุดสมุดผมมันใส่ได้บ่
นี่มันขึ้นมันขึ้นเลยบ่เนี่ย
ใส่ได้อยู่บ่
วันวันชัยนาลีเลขพร้อมเพย์เนี่ยเลขบัตรประชาชนเจ้า คันขึ้นไม่ได้ขึ้นจังซี่คันบ่ขึ้นไม่ได้ว่าพบเลย
เฮากดเฮากดโอนเข้าพร้อมเพย์แม่นบ่
บัดนี้ แม่นครับเขาสมมุติผม
แล้วทีนี้เฮาก็กดหมายเลขนี้มันสิขึ้นชื่อแม่นบ่แสดงว่าเรามีล่ะหนูเคยเฮ็ดให้เลาอยู่
ครับแม่นครับ แม่นบ่เออแต่ว่าเรามีแล้วล่ะ
แม่น
ของผมธนาคารนี่
เรามีบัญชีเดียวอันบ่
มีบัญชีอันเดียว
นั่นล่ะมีแน่นอนร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
มันจะขึ้น มันจะขึ้นชื่อเลาจั่งซี้เออ
เนี่ยแม่นคือจังซี่เนี่ยมีเลขบัตร
เออมันมีเลขบัตรเออรหัสพร้อมเพย์มันจะขึ้นจั่งซี้ไหม
นี่ล่ะคือผูกความเพย์แล้ว คัน คันคันมันบ่มีมันสิขึ้นจังซี่
มันจะขึ้นแบบใด
สมมติว่าผมเอ่อใส่เลขผิดไปให้
ที่ช่องบริการ
ปึ๊บถ้ามันบ่มีปึ๊บ มันจะมันจะขึ้น ไม่มีพร้อมเพย์ไหม
อ๋อ
มันจะขึ้นไม่มีพร้อมเพย์
อ๋อแสดงว่าเราผูกแล้วล่ะ
เออ อืม
ว่าหนูเฮ็ดแล้วมันจะขึ้นรหัสพร้อมเพย์
เนี่ย เลขนี้ไม่มีพร้อมเพย์มันจะขึ้น
โอเคอะขอบใจหลายๆเนาะค่ะอันนี้อันนี้ให้เพิ่นแหน่
เออเออเออครับ จังสิบ่ได้เสียเวลาไง
สมมุติผมใส่ได้บ่
เจ้ามีเลขจักไอ้บัญชี
ผมก็หลายบัญชี
เพราะว่า เลขเลขบัญเลขบัตรประชาชนเนี่ยผูกพร้อมเพย์แล้ว
ครับใส่ได้แล้วแม่นบ่
กติ กตินารีผูกกับธกสเนี่ย